พูดถึงคนดีศรีอยุธยา ไร้ซุปเปอร์ฮีโร่เชิดชูคนสามัญกู้บ้านเมือง เดินเรื่องสมจริง ภาษาหมดจด เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2566 เวลา 16.15 น.บริเวณชั้น G สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ หรือว่าสถานีกลางบางซื่อกรุงเทพ ในงาน Gypsy Book Fest เทศกาลหนังสือเพื่อเสรีภาพ ซึ่งมีขึ้นในช่วง 28 กรกฎาคมถึง 6 สิงหา 2566 ตั้งแต่ 10 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาครับ มีการจัดเสวนาหัวข้อคนดีศรีอยุธยา ประวัติศาสตร์ของคนธรรมดา และชาติของสามัญชน โดยศาสตราจารย์ชูศักดิ์ ภัทรกุลวณิช อาจารย์คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ดำเนินรายการโดยอาจารย์ศิโรตม์ คล้ำไพบูลย์ คอลัมนิสต์ มติชนสุดสัปดาห์ เนื่องในการตีพิมพ์นวนิยายคนดีศรีอยุธยา ผลงานเสนี เสาวพงศ์เป็นครั้งที่ 8 โดยสำนักพิมพ์มติชนครับ ศาสตราจารย์ชูศักดิ์กล่าวว่า นวนิยายคนดีศรีอยุธยา เขียนเป็นตอนๆลงในมติชนเมื่อพ.ศ. 2524 แล้วก็รวมเล่มตีพิมพ์ในปี 2525 สมัยนั้นคำว่าคนดีหมายถึงคนในสังคมยอมรับร่วมกันว่าเป็นชุดคุณค่าความดีที่คนปรารถนา แต่ปัจจุบันด้วยความวิปริตวิปลาสทำให้ความหมายของคนดีไม่น่ารักเสียแล้ว กลายเป็นคำที่เชยมากประชดประชัน ที่มาของชื่อนวนิยาย คิดว่าขณะนั้นผู้เขียนคงเล่นกับคำว่ากรุงศรีอยุธยาไม่สิ้นคนดี คนดีศรีอยุธยามีนัยยะว่า แทนที่จะมองคนดีขี่ม้าขาว แต่ผู้เขียนกลับมองชาวบ้านที่ช่วยกันกู้บ้านกู้เมือง ผมคิดว่านวนิยายเรื่องนี้เขียนถึงคนธรรมดาสามัญชนอย่างน่าสนใจ และค่อนข้างแปลกใหม่แหวกแนวพอสมควร เราจะเคยเห็นนวนิยายอิงประวัติศาสตร์ซึ่งเป็นเรื่องของชาวบ้านอยู่ เช่น หมู่บ้านบางระจัน แต่มันต่างออกไปเพราะมันเป็นเรื่องของชาวบ้าน ที่ไม่มีชื่อไม่มีเสียงเลยจริงๆ บทไม่ได้จะส่งให้คนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษ อย่างโตน้อยเล็ก เป็นชื่อชาวบ้านทั่วไป ไม่มีซุปเปอร์ฮีโร่ ไอเดียของผู้เขียนเชิดชูสามัญชนในฐานะสามัญนาม หมายถึงคำทั่วไปไม่ได้เฉพาะเจาะจงไม่มีแม้แต่ชื่อหมู่บ้านต่างจากบางระจัน ศาสตราจารย์ชูศักดิ์กล่าว ศาสตราจารย์ชูศักดิ์กล่าวว่า สิ่งที่น่าสนใจคือการเขียนถึงกรุงศรีอยุธยาแตก มักจะมีการเขียนแบบชาตินิยม แต่เสนี เสาวพงศ์ไม่เป็นอย่างนั้น แม้เน้นความรักชาติรักแผ่นดินของตัวละคร แต่ การเดินเรื่องทำให้มีมิติความสมจริงของชาวบ้านค่อนข้างมาก ฉากไฮไลท์ที่ตนติดใจเป็นฉากที่นางน้อยออกรบและบรรยายว่าเอาหน้าแนบกับแผ่นดิน เหมือนกับเด็กได้แนบตักแม่อย่างอบอุ่น แล้วกราบลงบนผืนดิน เงยหน้าขึ้นมาสูดสายลม สร้างกำลังสูบฉีดเลือดในร่างกาย โจทย์คือต้องการพูดถึงสามัญชนกู้บ้านกู้เมือง แต่ไม่อยากเชิดชูยกย่องให้ใครเป็นวีรบุรุษ คุณจะเขียนอย่างไรให้ตัวเอกของเรื่องไม่กลายเป็นตัวเอกเสียเอง แล้วจะจบอย่างไร ให้ได้ทั้งไอเดียของสามัญชนที่มีบทบาทต่อบ้านเมือง หรือสามัญชนเขาก็ไม่ยินดียินร้ายต่อชื่อเสียงเงินทอง หรือ ต้องการความเคารพนับถือ กรุงแตก ชอบเอามาเล่าในกระแสชาตินิยม ในเคสของประวัติศาสตร์ การพูดถึงกรุงศรีอยุธยา มันถูกเอามาใส่ในกระแสคิดปลุกใจรักชาติ แต่ในนี้ไม่ได้พูดถึงชาติไทยเลย ในยุคนั้นยังไม่มีสำนึกความเป็นชาติ เรื่องนี้เป็นการเล่าเรื่องการรักบ้านเกิดมากกว่าการรักชาติ เพราะถ้าเขียนแบบชาตินิยมพอถึงจุดหนึ่ง มักจะสร้างศัตรูขึ้นมา เพื่อให้เกิดการรักชาติ แต่เรื่องนี้แม้คนในชุมชนด้วยกันเองยังขัดแย้งกัน ศาสตราจารย์ชูศักดิ์กล่าว ศาสตราจารย์ชูศักดิ์กล่าวว่า สำหรับภาษาในนวนิยาย ถ้าพูดกว้างๆในยุคนั้น ภาษามันหมดจดอยู่แล้ว ไม่ค่อยมีคำขาดคำเกินมันชัดเจนอยู่ค่อนข้างมาก มันเป็นภาษาที่มีกลิ่นอายความเก่าของอยุธยาอยู่เยอะ มีการหยอดคำให้เรารู้สึกว่ามีกลิ่นอายของยุคสมัยของมันอยู่ ผมคิดว่าผู้แต่งทำได้ดี คำโปรยก่อนขึ้นแต่ละบทมันเป็น old fashion ฝรั่งนิยมใช้กันเยอะ นวนิยายหลายเรื่องจะมีตัวโปรยก่อนขึ้นบท คุณเสนีได้เดินตามแบบรอยขนบนั้น แต่พิเศษตรงที่การเลือกวรรณคดียุคอยุธยาหรือเก่ากว่านั้น โดยวิธีการสอดรับหรือการเกริ่นเพื่อให้เรารู้เรื่อง เช่น คอยบอกเนื้อหาบอกอารมณ์ ผมคิดว่ามันเป็นความจงใจวิธีหนึ่ง แทรกที่ทำให้บรรยากาศความย้อนยุคที่มีโคลงกลอนมาแปะหน้าไว้ ศาสตราจารย์ชูศักดิ์กล่าว คนดีศรีอยุธยาฉบับพิมพ์ที่ 8 ออกแบบปกโดยนักรบมูลมานัส สั่งซื้อและติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook สำนักพิมพ์มติชน www.matichonbook.com 0 2589 0020 ต่อ 3350 ถึง 3360